สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพนี้ค่ะ ก็คือว่านมหารวยค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ชื่อนี้เลยค่ะ ชื่อเป็นมงคลมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับท่านที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะไม้มงคลนะคะ เคยไหมคะที่พอเราเห็นต้นไม้นะคะ เรามีความรู้สึกอยากได้มากนะคะ แบบประมาณว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของประมาณนั้นเลยค่ะ แอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่พอเจอต้นไม้แล้วมีความรู้สึกว่า อืม อยากได้มาปลูกไว้ที่บ้านจังเลยนะคะ ทั้งๆที่นะ ยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยด้วยนะคะ ก็เลยนำมาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็มาหาชื่อเขาค่ะ ว่าเอ๊ะว่านชนิดนี้นะที่เรานำมาปลูกเนี่ยชื่อต้นอะไรเนาะนะคะ ก็ไปหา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 นะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ ก็ไปถามอากูค่ะ อากูก็บอกนะคะว่าว่านที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือว่านมหารวยค่ะ แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือชื่อว่าหอมทะเลทรายค่ะ เห็นครั้งแรกนะคะ ก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นญาติญาติกันนะคะ กับต้นรวยไม่เลิกนะคะ เพราะว่าลักษณะใบคล้ายๆกันค่ะ พอมาเจอชื่อแล้วเนี่ย อืม ตอกย้ำความเป็นพี่น้องกันเลยนะคะ เพราะว่ามีคำว่ารวยเหมือนกันนะคะ ก็คือมหารวยกับรวยไม่เลิกนะคะ พอรู้ชื่ออย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ปลูกได้ยังไงล่ะคะ สำหรับต้นหอมทะเลทรายที่ทุกท่านเห็นนะคะ ก็คือจะเป็นต้นไม้จิ๋วนะคะ ที่มีขนาดเล็กนะคะ ยิ่งมาเทียบกับรวยไม่เลิกแล้วเนี่ยคนละไซส์กันเลยนะคะ เพราะว่าหอมทะเลทรายเขาจะต้น อ่า ลำต้นนะคะ เขาจะเล็กกว่าต้นรวยไม่เลิกด้วยนะคะ ใบก็จะมีลายคล้ายกับเสือด้วย แล้วก็จะมีใบสีเขียวอ่อนที่เป็นลายสีเขียวเข้มนะคะ ฟอร์มเขาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หัวเขานะคะจะเป็นคล้ายๆหัวหอมนะคะ ก็เลยเรียกว่าหอมทะเลทรายค่ะ เป็นไม้ปลูกที่แบบฟอร์มเป็นกอนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกอสวยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะที่นำมาทำเป็นคลิปในวันนี้นะคะ เพราะว่าหอมทะเลทรายที่บ้านออกดอกนะคะ โอ้โห แล้วออกดอกนี่ไม่ได้นัดกันออกนะ ออกพร้อมกันเลยนะคะ ระหว่างว่านมหารวยกับรวยไม่เลิกนะคะ โอ้โห ออกดอกพร้อมกันเลยนะคะ โอ้ยอย่างนี้เนี่ย ท่านไหนที่เป็นสายมูเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ สำหรับมหารวยและรวยไม่เลิกนะคะ จัดเป็นไม้มงคลในตระกูลว่านค่ะ ก็คือปลูกแล้วนะคะ จะช่วยเสริมทรัพย์ เสริมความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภ เรียกเงินเรียกทองค่ะ รวมถึงนะคะ ท่านที่มีกิจการค้าขายนะคะ ก็จะทำให้กิจการค้าขายดีขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าหากช่วงไหนนะคะ ที่ว่านทั้งสองออกดอกค่ะ ก็คือจะทำให้เรามีโชค มีลาภ และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกับตัวเราแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ แล้วยิ่งนะคะ ต้นมหารวยที่บ้านออกดอกด้วยนะคะ ไม่ทำเป็นคลิปไม่ได้แล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมนะคะ ดอกของต้นมหารวยกันด้วยนะคะ ดอกเขาตะมุตะมิน่ารักมาก สวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ดอกเขาเริ่มบานแล้วนะคะ และนี่ค่ะก็คือต้นมหารวยนะคะ ที่ทางช่องเรานำมาให้ชมกันด้วยนะคะ พร้อมกับดอกตะมุตะมิน่ารักอย่างนี้ค่ะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกระดิ่งกรุ้งกริ้ง เพราะว่าเรายังมีคลิปดีๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านได้ชมอีกเพียบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ